สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะ โรงสามกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพามาดูรถบ้านมือเดียวสวยๆเลยนะคะ สาวกไม่ควรพลาดนะคะ Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันหก นะคะคันนี้เลขไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้น บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องของนุชด้วยเพื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของรายละเอียดนะคะ รถคันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี นะคะ FD ปี สองพันหก นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคะ รถสภาพสวยนะคะ รับประกันเรื่องของโครงสร้างแน่นอน ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ คันนี้การันตีได้เลยนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ สวยๆ ลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อสดมีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เราไม่เก็บแวตเต็มเลยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ คุ้มค่ามากนะคะรถคันนี้ได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รู้สึกว่าคันนี้ซื้อจองมาตอนนี้ฟรีแวตนะคะ ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเลยนะคะ ถึงเงินก้อน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ พร้อมรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถคุณภาพดีเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าราคาถูกๆ ซื้อสดแบบไม่อยากผ่อนนะคะ เป็นคันนี้เลยนุชแนะนำนะคะอ่ะเรามาดูรายละเอียดเลย คันนี้จะได้เป็นตัวโฉม สองพันหก นะคะ สภาพใหม่ๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รอยกันชนด้านหน้าไม่มีรอยชนแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าให้เลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ นี่ด้านในเรื่องของโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะมาในส่วนเรื่องของตัวแม็ตตัวนี้จะได้เป็นแม็ตเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะ เป็นแม็ตเดิมๆนะคะ พร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นดอกยางวิ่งใช้งานได้ยาวๆนะคะ ถัดมาตัวนี้จะได้เป็นกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับสีรถนะคะ รอยด้านข้างไม่มีแน่นอนนะคะ นี่สภาพเดิมๆ รอยขีดขูดโครงสร้างเดิมๆไม่มีนะคะ คันนี้อ่าใครที่อยากได้รถนะคะไม่อยากผ่อนอยากซื้อสดแต่ราคาย่อมเยานะ คันนี้ได้เลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนเลยนะคะ ได้เป็นโฉมนางฟ้าด้วยนะคะ เอฟ ดี ปี สองพันหก สวยๆนะคะ คันนี้มาด้านหลังตัวรถจะได้เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังออกมานะคะ ไฟสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะอ่า นี่เลยนะ สภาพลูกค้าเก่าเจ้าของเดิมคือดูแลมาดีมากๆ คันนี้ไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้าทางร้านเราได้ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคือได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้ด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ให้มาดูกันนะในส่วนเรื่องของโครงสร้างฝาประตูด้านหลังนะคะ จะได้เป็นตัวน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นนะคะคันนี้โครงสร้างเดิมนะคะสวยๆภายในตัวรถจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้ให้นะคะ สวยๆเช่นเดียวกัน ด้านหน้าตัวรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้าง จะได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นนะคะคันนี้เดิมๆด้วยนะคะ โครงสร้างด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีพ่นนะคะ รายละเอียดโอเคมาก คันนี้ถือว่าน่าใช้งานเลยทีเดียวสำหรับที่กำลังมองหารถนะคะ รับส่งนักเรียนเออรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าใช้จ่ายในบ้าน แต่อยากได้ราคาผ่อนสบายหรือว่าราคาถูกซื้อสดเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นซื้อสดเราจะฟรีในส่วนของค่า แวต นั่นเองนะคะ ลูกค้า ถือเงินก้อนนะคะ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรับรถคันนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนนานๆที่จะมีรถสภาพดีดุดเข้ามาราคาถูกนะ ถ้าใครสนใจรีบมาดูกันได้เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของภายในตัวรถ ตัวนี้บอกเลยว่าออปชันด้านในไม่แพ้กับปีใหม่ๆเลยนะคะ ตัว Civic นะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างเขาดีเยี่ยมอยู่แล้ว และภายในกว้างขวางมากอยู่แล้วนะคะ คันนี้อ่ะเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ อ่ะโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนแน่นอนการันตีได้นะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันบ้างห้องอ่ะมาดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ มา อ่าสำหรับตัวนี้นะคะสตาร์ทรถขึ้นมานะคะ ตัววงม่านวัดจะจะโชว์ให้เห็นตัวไมล์เลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ กิโล เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากเจ้าของเดิมนะคะ มือรถคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะ ดูแลดีมากๆนะคะ มาในส่วนของตัวหน้าจอนะคะให้ด้วยนะคะ คันนี้เอ่อแอร์แบบ ออโต้ให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ เครื่องเสียงแบบหน้าจอนะคะ ใช้งานสะดวกสบายสวยๆ คันนี้ไม่แย่เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสน ย้ำนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ให้สิทธิ์คนมาดูก่อนและจองก่อนเท่านั้นนะคะ ใครพร้อมก็ติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ กระจกจะได้เป็นกระจกเดิมจาก Honda เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะให้เห็นกัน กระจกเดิมๆจาก Honda โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะอ่าโอเคมากของในส่วนโครงสร้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างว่ากว้างขวางไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลย อย่างที่แจ้งเลยว่าตัว Civic นะคะ ตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหนนะคะ เขาจะดีไซน์ภายในตัวรถกว้างขวางแบบนั่งแบบสะดวกสบาย คันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ภายในตัวรถกว้างขวางมากๆนะคะ บอกเลย นั่งไม่แออัดแน่นอนนั่งแบบสบายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ ก็นั่งแบบสบายๆได้เลยนะคะ นี่ความดีไซน์ของเขานะคะของตัว Civic จะบอกว่ารุ่น Civic นะคะ ราคาไม่ตกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็แล้วแต่นะคะ ราคาดีตลอดเลย แล้วก็ขับขี่โอเคมากๆคันนี้ก็เช่นเดียวกันลูกค้า เป็นปี สองพันหก ก็จริงนะคะ แต่ว่าสภาพใหม่มาก ลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ ทางร้านการันตีในเรื่องของโครงสร้างแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ และที่สำคัญเป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากเจ้าของเดิมด้วยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ถัดมาที่เก็บสัมภาระด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวรูทมาให้ดูของโครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างนะคะจะได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนนะคะ คันนี้เดิมๆนะคะนี่รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตก็คือยังมีอยู่นะคะนี่ สภาพใหม่มากๆนะคะ ตัวนงตัวน็อตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคน่าใช้งานเลยทีเดียวนะคะคันนี้อ่ะเรามาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางอะไหล่แม่แรงเรามีให้ครบหมดเลยนะคะ ภายในตัวรถสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีรอยสนิมแน่นอนนะคะคันนี้อ่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ อย่ารอช้าที่กำลังมองหาตัว Civic เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ดี นะคะ ตัวนี้เป็น Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันหก ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปด เอ่อ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องก็รับประกันในส่วนของโครงสร้างเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้าตัวรถไม่มีรอยเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ด้านหน้าเดิมๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ ตัวนี้จะรู้สึกว่าเป็นน็อตเดิมนะคะไม่เนี่ย นะคะ ก็คือไม่มีแกะไม่มีพ่นแน่นอนนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ ภายในของ ฝากระโปรงนะคะ เป็นรูนะคะ กลมๆเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆรูกลมๆนะคะ นี่ สติกเกอร์นะคะ ก็เดิมๆนะคะ คันนี้การันตีในเรื่องของโครงสร้างเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่ของทางเพชรยนต์เรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ